ค่ะคุณผู้ชมคะเห็นบรรยากาศด้านหลังหรือยังคะนี่คือบรรยากาศของแก่งสะพือที่อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีค่ะเป็นยังไงคะบรรยากาศตอนนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเช้านะคะแต่ว่าก็มีนักท่องเที่ยวทยอยเดินทางมาสัมผัสกับความชุ่มฉ่ำของความเย็นของสายน้ำมูลนะคะที่ไหลจะทอดตัวไปทางอำเภอโขงเจียมซึ่งปีนี้ทางกฟผ.ค่ะมีการเปิดประตูระบายน้ำที่เขื่อนปากมูลนะคะทำให้เกาะแก่งที่สวยงามที่อยู่ด้านล่างของแม่น้ำมูลตอนนี้เริ่มที่จะโผล่พ้นน้ำขึ้นมาเห็นเกาะแก่งสวยงามสังเกตเห็นไหมคะจะเห็นคล้ายๆกับน้ำตกเล็กๆเลยนะคะน่าเล่นมากๆเลยและที่สำคัญเป็นแก่งหินนะคะที่อยู่คล้ายๆกับ สามพัน โบกกันด้วยสำหรับใครที่มาที่นี่แล้วนะคะจะมีให้บริการเรื่องของเสื้อชูชีพแบบนี้แล้วก็มีห่วงยางให้บริการด้วยเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปคุยกับทางผู้ที่เป็นผู้ประกอบการให้เช่าเรื่องของชูชีพแล้วก็ห่วงยางกันด้วยพี่คนนี้ก็คืออยู่ตรงนี้เองสวัสดีค่ะพี่ขาแนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยชื่ออะไรคะร้านอะไรด้วย
ชื่อมริวันแก้วเก้าค่ะ ร้านห่วงยางของห่วงยางสีฟ้าค่ะ เสื้อชูชีพน้องบีมค่ะ
ค่ะนะคะก็จะอยู่ที่บริเวณแก่งสะพือนะคะเดี๋ยวจะให้พี่เล่าให้ฟังหน่อยว่าตั้งแต่เขามีการเปิดแก่งสะพือมาตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนจนถึงวันนี้บรรยากาศของนักท่องเที่ยวเป็นอย่างไรการค้าขายเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ เศรษฐกิจดีขึ้นค่ะ นักท่องเที่ยวมาเยอะขึ้นค่ะ ตอนเย็นน่ะ ยิ่งเยอะค่ะ ประมาณบ่ายสามโมงไปจนถึงสองทุ่ม
บ่ายสามไปถึงสองทุ่มนี่เยอะมากๆแล้วห่วงยางพี่พอไหมคะ
ไม่พอค่ะ ต้องหาเพิ่มค่ะ
ต้องหาเพิ่มเลยบรรยากาศแบบนี้เราสัมผัสไหมคะตั้งแต่ปีที่แล้วหรือว่ามีปีนี้ที่คึกคักมากๆ
มีปีนี้ค่ะที่คึกคักมากๆเลยค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ชาวพิบูลเรา
เป็นยังไงคะ
เฟื่องฟูค่ะ
เฟื่องฟูเศรษฐกิจดีมากๆเลยใช่ไหมคะแล้วให้บริการแบบไหนบ้างเผื่อคุณผู้ชมทางบ้านสนใจแล้วยังไม่ได้มาอยากจะมาสัมผัสความชุ่มฉ่ำของแม่น้ำมูลแบบนี้จะมาได้ยังไง กี่บาทคะที่ให้เช่า
ห่วงห่วงยางนี้สี่สิบค่ะ เสื้อชูชีพนี่ห้าสิบบาทค่ะ
มีจำกัดเวลาไหมคะว่ากี่โมง
ค่ะ ไม่จำกัดเวลาค่ะ เล่นได้ทั้งวันค่ะ
เล่นได้ทั้งวันเลยนะคะแล้วทีนี้เผื่อใครที่มาที่นี่มีกี่ร้านคะ
มีสองร้านค่ะ มีสีเขียวกับสีฟ้าค่ะ
ค่ะโดยเฉพาะวันนี้ถือว่าเป็นวันที่หลายๆคนตั้งหน้าตั้งตารอเพราะว่าเป็นวันเปิดงานนะคะเทศกาลนะคะประเพณีสงกรานต์ที่พิบูลมังสาหารด้วยตอนนี้เราเตรียมการเรื่องของความพร้อมยังไงบ้างพอไหมคะ
น่าก็คิดว่าน่าจะพอค่ะ เรื่องของห่วงยางกับเสื้อชูชีพค่ะ
แล้วอยากจะให้ทางเขาเรียกว่าทางผู้ใหญ่หรือว่า ทางคณะกรรมการเขามีการเปิดเขื่อนแบบนี้แล้วก็ให้เล่นระยะยาวแบบนี้พี่ว่ามันมันดีต่อผู้ประกอบการไหมคะ
ดีมากๆค่ะ ถ้าเป็นแบบปีนี้นี่ คือว่าดีค่ะ ดีที่สุดเลยค่ะ
ค่ะนะคะปีนี้นะคะต้องบอกเลยนะคะว่านะคะทางอำเภอพิบูลมังสาหารร่วมกับทางจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็ทางคณะอนุกรรมการเขามีการเปิดเขื่อนแบบนี้นะคะก็จะทำให้มีเกาะแก่งที่สวยงามและที่สำคัญวันนี้ก็คือวันที่เก้าเมษายนค่ะจะมีพิธีเปิดในช่วงเย็นนะคะจะมีพิธีเปิดซึ่งปีนี้เขาก็มีการจัดเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของอำเภอพิบูลมังสาหารไม่ว่าจะเป็นถนนสายซาลาเปานะคะแล้วก็จะมีกล้วยเบรกแตกนะคะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นปลาจากแม่น้ำมูลขายด้วยนะคะคุณผู้ชมคะถ้าหากว่าใครสนใจสามารถที่จะติดตามรับชมการถ่ายทอดสดได้ผ่านทางช่อง เอ็น บี ที ที วี อีสานกดไปที่หมายเลขสิบเอ็ดหรือว่าจะติดตามผ่านทางออนไลน์ก็ไปที่ช่อง NBT UBON นะคะเจอกันในช่วงบ่ายแต่ว่าช่วงนี้มาที่นี่แล้วนะคะถ้าหากว่าถ้าไม่ไปเล่นน้ำถือว่าพลาดแน่ๆเลยนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้จะขออนุญาตคุณผู้ชมไปเล่นน้ำเพื่อความชุ่มฉ่ำนะคะสัมผัสกับนะคะน้ำเย็นๆแบบนี้ก่อนช่วงนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ